อ่า <laughs> เราต้องร้องเพลงอ่ะ โดเรมีฟาซอลลาทีโด โด เร มี สวัสดีครับ ทุกคนได้ยินผมหรือเปล่า เสียงมันอยู่ในถ้ำ อันนี้มาพบกับ game One Hand Clapping นะครับ Sing Your Song นะฮะ วันนี้เราจะร้องเพลงในการแบบผ่านด่านไปด้วย แล้วก็ ฟังเสียงลูกคอทองคำของผมไปนะ แล้วก็ game นี้เนี่ยรองรับภาษาไทยด้วยนะครับ ไงต่อ ไปทางนี้ไม่ได้เหรอ อ๋อ แล้วก็ กดได้ซื้อเพื่อปรับความไวของ อ๋อ โอเค แบบนี้นะครับ อยู่ในถ้ำ สวัสดีครับพ่อฟู อ่า โด <laughs> เฮ้ย โด โด เฮ้ย เหนื่อยนะ เฮ้ย โด สว่าง โด โด เอ๊ะ หล่อนแน่ โด สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อฟู สวัสดีครับ โด โอเค อ่า ผมแพ้ละ game เจ็บคอละ ตอนนี้เรากำลังไปไหนอ่ะ อืม One hand keeping shit อ๋อไม่มีอะไร อ่ะเดี๋ยวผมลองเดินไปเรื่อยๆนะ ฮัลโหล ดู อันนี้ไม่เกี่ยว อ๋อ โด อุ้ย ดู โด โด เร มี เร มีเร โด เรเออเนี่ย ผมเหนื่อย แอะ ไม่มี เรมีโด เอ โด อ๋อนี่คือเราต้องสุดปอดอะ โร โด อืม โด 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 easy โด ไม่ได้อะ โด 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 เดี๋ยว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  โด โด อ่า ฉันเล่น game อะไรอยู่เนี่ย โด เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาทางนี้กัน กลับมาทางนี้ โด โอเค โด อ่ะ โด อ่า โด โด แม่งสุดปอดอีก โด เล มี ฟา ซอนลาทีโด โด ไม่ได้ โด โด โหมันต้องประคองเสียงแบบ ไปเรื่อยๆและห้ามแบบเสียงล้นนะ โด <coughs> เริ่มเจ็บคอแล้ว โด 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 อ่าเหนื่อยจังเลย โด อ่า โดมานี่ดิโด อ่ามานี่ โด สุดปอดทุกคน รูโด ร้องเพลงอะไรดีโรสลิน โด โด ไม่ไหวแล้วเสียงจะหมดแล้ว โด โด นี่นี่ดู ดูสีเขียวมันขึ้นลงนะแสดงว่าคือเสียงไม่ไหวแล้ว โด เออขอใต้ในถ้ำแล้วกันนะ สวัสดีครับ วัยรุ่น อ้า ไม่ได้ โด โด ไฟพัง โอ้ ไฟพังแล้วไงต่อ ขอน้ำผึ้งมะนาวหน่อยครับ โด เร มี เราไปไม่ได้ ดู ไม่ถึงก่อน ดู ดู ฝนตกไหมเหรอ เขาเปิดเนื้อกันนะ <coughs> คือบางทีมันร้องเพลงมันก็ ไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวจะร้องให้เพลงหนึ่ง โด เดี๋ยวพี่ลองต้องลุกให้ฟังเลยนะ แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม มันร้องเพลงไม่ได้ ฝนตก อีกแล้ว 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 คืนนี้ อ่าได้ คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ไหน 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 จะไปลากอันนี้ทำไมวะ ไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป ไป แค่ผ่านผ่านไป <laughs> เท่านั้น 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 อ่ารู้สึกคอฉันเริ่มไม่ไหวแล้ว สามารถขอเพลงได้นะครับ จะร้องแบบสาวถ้ำให้ฟัง ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ ว่าเธอเป็นเช่นไร เหนื่อยเหลือเกินโรสลิน <coughs> อ่ะตรงนี้ขอขอขอเป็นสูตรโกแล้วกันนะ โด โด ไม่ได้ โด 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 ตัวฉันก็เลยกดเธอเบอร์ไป เบอร์ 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 โด เล โด ขอแบบสุดปอดด้วยนะคุณสุรินทร์ โด โด <laughs> จะตายแล้ว อมไมค์เลยไหม เฮ้ยหรือว่าเราเห็นแสงเปล่ามันโดนแสงแล้วมัน โด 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 เดี๋ยวนะโรสลินเธอไม่ได้ตั้งใจที่พี่ร้องเพลงเลยเหรอ <coughs> อ่ะเดี๋ยวลองให้ฟังใหม่ แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอ <laughs> ต้องลากเสียงอ่ะมันไม่งั้นมันไปไม่ไป ฝนตก อีกแล้ว อีกโด โด เฮ้ย โด โอ้โห อันนี้สุดปอดสุดปอด เดี๋ยวนะ อ่า โด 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 เรมี อ่ะเอากลางๆนะ เฮ้ยมันไวไป ฝนตก ฝนตกอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว ตัดตรงไหนโรสลิน <laughs> อุ้ย ดู เล โดเรมี คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหน ไหน <coughs> โอ้เมื่อกี้เล่นระดับยากไง โด อันนี้ทำอะไรอ่ะ โด เดี๋ยวนะเนื้อต้องต่อไปเลยนะ อุ๊ย โด อ่า ตัวฉันก็ใช้ชีอุ๊ย ตัวฉัน ก็ใช้ชีวิต ตู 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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โด โด easy <coughs> แค่ผ่านผ่านไป อะไรนะเหี่ยวไม่เหมือนเสียงเลื่อย <coughs> อ่ะไม่อมไม่แล้วไม่อมไม่แล้วไม่อมไม่แล้ว เท่านั้น เท่านั้น ดู <coughs> ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ดู <laughs> เจ็บคอ ไม่ออกไป ดู ทุกคนเงียบเงียบไปไว้ สวัสดีครับฮาฟูตุงตุงแตงตง เท่านั้น เท่านั้น วันนี้จะร้องเพลง ต้องจบอะเนื้อ <coughs> โอ้โห ก็คิดถึงเธอเฮ้ย เธอ โรสลินเตรียมน้ำมะนาวหลังไลฟ์เสร็จให้พี่หน่อยนะ อยากรู้ว่าเธอเป็นเป็นเช่นไร <laughs> เฮ้ย save หรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อุ้ย อุ้ยเราโดนล้อม ชิต สวัสดีครับ อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ อ่าเอ้ย เอาว่ะ ก็ว่าฉันก็เลยกดเธอเธอไป แบบไม่ตั้งใจเท่านั้นเท่านั้น <coughs> เราใกล้จบแล้วเพลงเราใกล้จบแล้ว อ่าไปทางนี้ เฮ้ยไปทางไหนต่ออ๋อ สวัสดีครับ อุ้ย เราไม่ต่อ แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝน ตกไหม <laughs> ตรงนี้ปะ อุ้ยใช่ โว้ เฮ้ยเดี๋ยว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  สบายดีไหมเธอ กู อุ้ย เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีค่าใคร <laughs> ฉันพร้อม ฉันพร้อม จะไป อู้ ไหน อุ้ย ในคืนที่ฝนโปรยลงมา สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีครับ อ๋อต้อง เข็มมันต้อง ชี้สวัสดีครับ ถึงไหมนะ ไม่ถึง สวัสดีครับ แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีอุ๊ย มี แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มี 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 <laughs> ทุกตัว อ๋อมีคนมาขอลายเซ็นพี่เหรอ <coughs> ต้องไปประกวดหน่อยแหละ สวัสดีครับ ดู เหนื่อยเหลือเกิน ขอเพลงได้อีกนะครับสำหรับใครที่มาดู นี่ต้องเอียง ดู ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดู เล กระโดด เออสำหรับใครที่พลาดอะไรนี้ก็คือน่าจะ พลาด พลาดแล้ว อดขอเพลง แล้วก็อดหูแตก ใครอีกนี้ เฮ้ย สวัสดีครับ เฮ้ยมีหนวดด้วยอะ อย่า อ้าว โดนสอยตกน้ำแล้ว ทะเลทรายดูเอ็ด โอเค เดี๋ยวผมจะตัดเป็น part ๆไปแล้วกันนะ เพราะว่าเจ็บคอแล้วตอนเนี้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเจอกันไลน์หน้านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเพลง ไม่ใช่เพลงหรอก <laughs> เขาไม่เรียกว่าเพลงหรอก ที่พูดไปแล้วก็ลองไปนะ ตั้งแต่ตอน ต้นคลิปก็เดี๋ยวไอ้นี่ อืม ลงลงปกติ อ่า โอเค เดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์ตรงเท่านี้ก่อน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะไปตัดลง อ่า ลง YouTube ให้ แล้วก็ใครที่แบบดูทีหลังก็มาดูได้ สามารถขอเพลงได้นะ ในคลิป อ่า